กับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล สวัสดีครับ กลับแล้วเหรอ กลับแล้ว ป้าสิย่างมาเล่นน้ำจะได้กลับแล้ว อ๋อ อืม พระไอพี่พรโกโปรเก่า พี่พรแล้วมาทาย เออ มึงคือเข้าไปยังนั่นน่ะ เข้าไปยังนั่น เออ ให้เพิ่นเอาไม้แส่ฟาดเอานั่น
อากาศกำลังดี
อือฮึ นั่น มันเข้าไปมันมากหม่น ไปพี่น้องนะฮะ มาผักตบชวาเต็มเลยตรงนี้นะฮะ
ตามมาไหม
ฮะ
นะครับ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะ ท้องฟ้าพี่ๆดูท้องฟ้านะฮะ น้ำนะฮะ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำก็จะขึ้นมานะฮะ น้ำขึ้นเนาะ ผักตบชวาเต็มห้วยเลยพี่ๆ ผักตบชวาเต็มห้วยเต็มอันนี้เลยพี่น้อง อืม ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง นะฮะ พรพระก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ดูท้องฟ้าพี่ๆจ๋า อืม ดูท้องฟ้าดู เออ ท้องฟ้า โอ้ย คืองามแท้พี่น้องก็จะ <laughs> จะว่างามบ่พี่น้องท้องฟ้างามอยู่เดะเนาะ จั่งซี้เนาะ เออ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆนะฮะ นะฮะ วันนี้ก็จะมีคนมาออกกำลังกายไม่เยอะนะฮะ เนาะ ทั้งมันอากาศครึ้มนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พี่ดูจุดนั้นนะฮะ ดูจุดนั้นเด้อ นั่น เห็นไหม นะฮะ ดูจุดนั้นนะฮะ <laughs> นะฮะ ฝรั่งอีหยัง <laughs> เด็กนะเราโอ้ย น้ำใสแหม คือเป็นนั่นจังซั่น โอ้ นะฮะ เดินเดินนะฮะ พามาชมบรรยากาศนะพี่ๆนะ หลังฝนตกนะฮะ หลังฝนตกดูบรรยากาศพี่ๆท้องฟ้า อู้ ทำไมมันสวยจังเลย ดู ดูในกล้องโกโปรสวยมากพี่ๆ เออ ป๊าด ป๊าด พี่น้อง เล็กน้อยกับปั่นจักรยาน จืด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 นะฮะ จืดจืดอะนะ ท้องฟ้าคืองามเลยเนาะ บ่ บ่กัด บ่กัด ไม่กัด ไม่กัด มีแต่เขาสิเล่นนำแหล้ว อืมบ้านหนูก็มีหมาเอาไปหน่อยหน่อยสองสามตัวนี่ เอาไว้พ่อเป็นคนเลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยง <laughs> อ๋อเหรอ ป้าพี่น้องเนี่ยบรรยากาศนะมาพามาชมบรรยากาศนะพี่ๆนะอันนี้พามาชมบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศ สวยมากพี่ๆดูจ้ะดูท้องฟ้า ดูป้าพี่น้องท้องฟ้าอีหยังขึ้นมางามแท้พี่น้อง เออค่อยมากที่ท้องฟ้าสิพี่น้องเขาว่ามันปลอดโปร่งมันแบบ สว่างสว่างดีไหมพี่น้องดูท้องฟ้านะฮะ ให้ชมท้องฟ้าพี่ๆจ๋าโอ้ยทำไมมันสวย คืองามแต่พี่น้องท้องฟ้าเออ ป๊าดเมฆหมอกพี่น้องเปิดปื๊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 ดพี่น้องพูดนะ เออ ท้องฟ้านะคะ ป๊าดท้องฟ้าอีหยังคืองามแท้ โอ้ ป๊าดบ่ได้สังเกตท้องฟ้าเทื่อมะมีมือนี้ท้องฟ้างามนะฮะ อันนี้พี่ๆดูดูเหมือนแบบหมอกกระจายแบบควันกระจายขึ้นเนาะ เห็นไหม เห็นป่ะพี่น้อง เห็นป่ะ นั่น เขาจำทังขึ้นมาแบบพี่น้องแล้วก็กระจายออกมาสิไหมพี่น้องนี่นะฮะ ท้องฟ้าจะมันสวยงามแบบนี้นะฮะ ตรงนู้นนะพี่ตรงนู้นกำลังทำสะพานนะครับที่กั้นดินสไลด์นะครับอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นเนี่ยพี่พี่ อืมพอไม่สามารถซูมให้ดูได้เนาะ เนาะ นู่นตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ เออนะฮะ มัน น้ำพี่ๆจ๋าดูจักอันมีอีหยังดูพี่น้องนี่เนี่ย น้ำคุ้นคุณพี่น้องฝนมันตกนะฮะฝนตกน้ำก็จะขุ่นนะฮะ นี่ น้ำก็จะขุ่นนะฮะฝนตกนะฮะ ฝนตกฝนตกพี่น้องฝนตกมันตกเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากพี่ๆทั้งลมทั้งฝนนะฮะทั้งลมทั้งฝน เต็มไปหมดนะฮะอืม นะฮะ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะพี่ๆเนาะนำมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ นี่นะ สวยงามนะพี่ๆสวยงามจริงๆนะฮะ สวยงามเองพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะฮะท้องฟ้าปลอดโปร่งบรรยากาศดีนะ อันนั้น อันนั้นแสงอะไรอ่ะพี่ๆแสงแสงเอียงพี่น้องแต่เบิ่งซอยข่อยด้วยว่าแสงเอียงนะ แสงเอียงพี่น้องเออเบิ่งเนาะ ท้องฟ้านะคะสวยนะคะสวยพี่น้องเอ้ย พายาง พาเดินนะฮะพาเดินชมบรรยากาศ พาเดินชมบรรยากาศเนาะ ก็วันนี้เราก็เปิดร้านอยู่นะพี่ๆนะก็จะพาเดินชมเนาะ พาชมพายาง บรรยากาศสวยพี่น้อง อืมแห่งมันได้กล้อง ได้กล้อง GoPro มาถ่ายยิ่งสวยนะพี่ๆนะ ได้กล้อง GoPro มาถ่ายคือมันมันได้เลนส์กว้างอ่ะ แล้วมันได้สวย มันสวยอ่ะพี่ๆ อืม มันงาม มันได้เลนส์ที่กว้างไหมพี่น้อง อืม มันได้เลนส์ที่กว้างนะฮะ อืม อืม มันสวย สวยมากนะฮะ นี่นะฮะ อืม ตกใจหมด รถไม่ได้มานี่เขาจะเข้าบ้านเขานั่น รถเขาจะเข้าบ้านเขา พี่น้อง อืม อุ้ยบรรยากาศพี่น้อง ต้นหมอกต้นไม้เห็นเมิดพี่น้อง เนาะคอยยืนอยู่ใต้ต้นไม้เขาก็ยังเหลียวเห็นต้นไม้พี่น้อง เออ เอา เอาก็จะเอาก็กล้องที่บัดนี้ เออ นะฮะ นี่แหละมันดีตรงนี้แหละเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินนะฮะ เดินชมบรรยากาศนะ น้องหมานะ เดินชมบรรยากาศพี่น้อง ทำไมไม่วิ่งล่ะวันนี้เดินเหรอ อ๋อ เออย่างพี่น้อง น้องไปไหนวันนี้ อ่ะไม่วิ่ง มันไม่วิ่งเหรอ <laughs> วิ่งมากใช่ไหม นะฮะ เนี่ยเราจะได้ภาพที่สวยพี่ๆ พรพามาชมเนาะ ตรงนี้พรชอบถ่ายรูปตรงนี้นะพี่ๆนะ มันสวยนะ เราได้วิวทิวทัศน์ได้ location ได้ต้นหมอกต้นไม้ที่สวยงามเนาะ พรได้ตรงนี้แหละพี่ๆที่พรถ่ายเนาะ มันสวย มันสวยจริงๆนะฮะ สวยคักพี่น้องนะฮะ สวยมากๆนะฮะ บรรยากาศเนาะ ปื๊ดพี่น้องงามอีหลี นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้รวยๆนะฮะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะพี่ๆนะ นะฮะ นี่มุม สวยไหมพี่ๆ เออ นี่เห็นไหม นะ ใครมาดูคลิปนี้ขอให้รวยๆนะฮะ เฮงๆปังๆนะฮะ นี่นะฮะ นะ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศสุดยอดนะฮะ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบพระคุณนะครับผม นี่เดี๋ยวคลิปนี้พรพระ จะได้อ่าจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอบพระคุณเพื่อนๆ ขอบพระคุณพี่ๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อ ฝากกด Subscribe ฝากกด อ่า แชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยเด้อ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเค บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีนะครับ